สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกระบองเพชรอีกสายพันธุ์นะคะ ปัจจุบันสายพันธุ์นี้ก็รวมอยู่ในเก๋งจีนนะคะ แต่จริงๆเขาก็มีชื่อนะคะ เขาชื่อ caralluma นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เรารวมในเก๋งจีนที่แบบว่าดอกของเขามีความสวย แต่ว่าแฝงด้วยความเหม็นนะคะ ดอกของเขานี่จะออกเป็นช่อนะคะ Caralluma Fimbriata ก็คือสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือมีขนาดกิ่งของเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมเป็นแท่งลักษณะแข็งนะคะ แบบนี้มีหนามเล็กๆรอบข้าง ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็เป็น Caralluma Speciosa นะคะ ก็คือจะเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ลำต้นสีฟ้านะคะ สายพันธุ์นี้ก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนอกจากความสวยงามของดอกของเขานะคะ ก็จะเอามาทำเป็นตอสำหรับตอคางคกนะคะ ปัจจุบันก็นิยมใช้กันมาก เพราะว่าลำต้นของเขามีขนาดใหญ่ แล้วก็แข็งแรง ส่วนสายพันธุ์นี้บางคนก็ลองเอาไปทำตอนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าต้นของเขามีขนาดเล็กนะคะ อาจจะอาหารไม่เพียงพอ ลักษณะของลำต้นถ้าดูผิวเผินถ้าที่บ้านเราไม่มีเปรียบเทียบกัน เราก็จะค่อนข้างจะรู้ยากนะคะ เพราะว่าถ้าดูผิวเผินก็จะมีความคล้ายแต่แตกต่างกันเรื่องสีนะคะ สีแล้วก็ลำต้น Caralluma นี่ Fimbriata ก็คือสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีขนาดเล็กและลำต้นของเขาสีเขียว แต่ถ้าลำต้นของเขาแก่นะคะ ก็จะอมฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วน Caralluma Speciosa นี่ค่ะก็คือเป็นลำต้นสีฟ้าอมฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กิ่งของเขามีขนาดใหญ่ การแตกกิ่งก็คือลักษณะเดียวกัน ก็คือแตกจากปลายยอดหรือก็ช่วงกกนะคะ จะเป็นแขนงแบบนี้ เวลาเราปักชำเราก็ตัดช่วงที่แยกออกมาของลำต้นนะคะ อย่างต้นนี้ถ้าเราตัดกิ่งก็ค่อนข้างเหม็น เวลาเราตัดเสร็จเราก็จะปาดป้ายด้วยปูนแดงนะคะเอาไปชำก็จะทำให้ติดชำง่าย อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์อีกสองสายพันธุ์นะคะ ที่ปัจจุบันก็ยังรวมอยู่ในตระกูลเก๋งจีนนะคะ แต่ว่าความแตกต่างของลำต้นและก็ประโยชน์ใช้งานก็แตกต่างกันไป ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ